ถ้าหากว่าพวกคุณกำลังมองหาการผจญภัยสุดมัน หรือการสร้างสุด ภายในคลิปนี้พวกเราจะไปตะลุยโลก The End กัน และพวกเราจะปราบมังกรลงได้หรือไม่ ไปติดตามกันเลย ปิ้ว วันที่ 41 ก่อนที่พวกเราจะไปปราบมังกรเราก็ต้องมีอุปกรณ์ดีๆก่อนใช่ไหมล่ะ เริ่มต้นจากการหาสมุด enchant ดีๆก่อนเลย โดยการใช้ประโยชน์จากพวก NPC พวกนี้แหละ เจ้าของเก่าได้จับพวกมันเอาไว้ พวกผมก็เลยมาเซ้งต่อนะ
แม่
เฮ้ยนี่ไง mending โอ้ my god ในที่สุดผมก็ได้อะไรดีๆสักที ถึงแม้มันจะโคตรแพงก็เหอะ แต่ก็เลือกไม่ได้นะ ผมเลยจับพวกมันขังไว้ในรูดีกว่า กันซอมบี้กินแล้วก็กันพวกมันหนีด้วย แต่กว่าผมจะหา emerald มาได้ สมุดมันก็โดนรีไปแล้วอะแต่ก็ยังมีข่าวดีที่พวกมันปั๊มปั๊มกันนะ เจ้าตัวเล็ก แล้วผมก็ได้สมุดน่าสนใจอีกหนึ่งเล่มมานะ แต่โคตรจะแพงเลยดิ
โห โคตรแพงไอ้เหี้ย53 emerald
อะครับ ครับ แต่ด้วยความหายากของมันผมเลยเก็บมันไว้ แล้วไปหาตัวอื่นต่อ ถึงจะแพงก็เหอะ
เฮ้ย mending โอเคเอามาเลย หายาก
เฮ้ยแรกเลยแรกเลย
ฮะครั้งนี้ผมไม่ปล่อยให้มันพลาดหรอกนะ mending อ่ะผมจะหาเจอ แล้วผมก็มีวิธีการแลก emerald กันแล้วด้วย แต่ปัญหาคือเจ้าตัวนี้นี่สิ ใช้ตั้ง50น่าจะเก็บไม่ทันแน่เลย ผมต้องบอกลามันนะ และผมก็ได้ทำร้านอาหารเพื่อจะได้แลกอาหาร แต่สุ่มเท่าไหร่มันมีแต่จะรับซื้ออย่างเดียวอ่ะกูจะซื้อมึงโว้ย
อ๋อแปลว่าตรงนี้ไม่โดนลาวาเผาไฟไหม้แน่เลย
ผมเลือกที่จะเลิกปวดหัวกับ NPC แล้วมาล่า Ender Pearl ดีกว่า ขืนอยู่กับพวกมันอีกต่อไปมีหวังฆ่าหมดหมู่บ้านแน่เลย อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวโทรศัพท์ก็เล่นไม่ได้ไงอู้เกือบตาย
และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย เราจะไปปราบมังกรกัน
มันวิ่งเล่นกันแล้ว เฮ้ยดูมันวิ่งเล่นอะไรกันดิ เอาล่ะ3 2 1เฮ้ยไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
การเดินทางครั้งนี้คงจะเป็นการเดินทางที่แสนยาวไกลแน่เลย
no go ก็เฮียโคตรน่ากลัวเลยด้านหลัง
ระหว่างทางเจอตัวอะไรก็ซัดให้เรียบเลย รวมถึงพวกเดียวกันด้วย
เอ้ยเอ้ยเอามาดิเอามาดิตีนไอ้ดำดิไอ้สัตว์
วุ่นวายสุดๆอะ
ตาม เล่น
คอนเทนต์ เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกูว่าหนีดีกว่า กูว่าหนีดีกว่า เฮ้ยอย่าไปสู้กับมันอย่าไปสู้กับมันอย่าไปสู้กับมัน
มีเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายกันเองเนี่ยเหี้ย ต่อเช็คเหรอ เอ้า
กลับไว้เลย
ในที่สุดก็ถึงจุดหมายสักที ตามที่ทุกคนเห็นเลยมันอยู่แค่หลังบ้านเราเองอะ ยังไม่เสียสักลูกเลยไอ้ที่เห็นหล่นก็คือมันอยู่ในตัวคนอื่นกันหมดนะ
เมื่อกี้มันบึ๊บคงล่างไปเต็มบึ๊บนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ้าว
อยู่นี่อยู่นี่
อ้าวใกล้ๆเลยเหรออ้าวถึงแล้วเหรอ
ใกล้ๆเลย
ตามที่เห็นโคตรจะวุ่นวายเลย แล้วพวกผมก็มานั่งติดกันอยู่ในนี้สักพักใหญ่ๆเลย
เฮ้ยเสียงสวิตอยู่นี่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
Silverfish
ขุดประตูแม่ง
Where are you today?
ไหนวะ
จะบอกว่ามันไม่ชี้จุด
นี่ข้างบนข้างบน
ทุกคนอย่าตื่นตระหนกทุกคนอย่าตื่นตระหนก
ประตู
ใครปิดประตูไอ้สัตว์ ของมีอะไรอ่ะไม่มีเฮียอะไรเลย
ห้องสมุดไปห้องสมุดก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยทุกคนโอ้โหนั่นไงกูว่าแล้วแม่งให้มันลูกเดียวจริงด้วย <laughs>
ในที่สุดก็มาถึงศูนย์กลางได้สักที แล้วก็เป็นไปตามที่ผมคิดไว้เลยว่ามันต้องให้มาแค่ลูกเดียวหรือไม่ก็น้อยกว่านั้น ดีนะที่ยังเหลืออีกเยอะ
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว กูบอกว่าต่อแถวไอ้เด็กเหี้ย ใส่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 ใครยังไม่ใส่ก็ใส่ไป
ใส่แล้ว
มึงจะเก็บไว้ทำไมวะใส่ไปดิ ไอ้โดดพร้อมกันโดดพร้อมกันอย่าเพิ่งนะพร้อมกันนะ
ยังไม่ได้ใส่เลย ยังไม่ได้ใส่เลย
ทุกคนมาล้อมรอบทุกคนมาล้อม
พร้อมกันนะพร้อมกันนะสาม เฮ้ย รู้ใช่ไหมเป้าหมายของเรา เราจะจัดการแมงเอ้ยนี่คือการตี Ender Dragon ครั้งแรกไอ้เหี้ย
โดนเลย
ไอ้ที่เห็นคือผมตกใจจริงนะ
ไม่โหลด
นึกว่าตกโวซะแล้วเห็นแบบมันไม่โหลดอ่ะ
เฮ้ยรีบไปรีบไป
หลังจากเหตุการณ์นี้จะเป็นการต่อสู้กับมังกรที่ค่อนข้างที่จะดุเดือดเลยแหละ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่ไกลทางอยู่ไกลทาง
โอ้ยโอ้ยทำไม Enderman มันตีแรงจังวะ
นี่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 เอาไปไป
ครับ
ผมว่าผมน่าจะตายเพราะ Enderman มากกว่ามังกรนะจะตีแรงอะไรเบอร์นั้น
Enderman แม่งดุจังวะ
ใครมันวางอยู่เสาด้วยกันกับกูว่ากูกัดหมูกูเนี่ย
โอ้ยกูตายเหี้ยนี่แม่ตีโคแรง
นั่นแหละกูบอกแล้วมันต้อง save
ตอนตีอันเนี้ยไอ้
กูไม่ได้เอาน้ำมาใครเอาน้ำมาทำน้ำที่หน่อย
ผมเอาวันนึงผมเอาวันนึง
พี่แมวมาหนึ่งพี่เอามาหนึ่ง เจอกันตรงไอ้นี่ไข่มังกร
เห็นตอนที่พี่ขึ้นมาเมื่อไหร่พี่ลงที่เดิมเลยน้อง
ไข่มังกรฮะไอ้เลน
เออเต็มเลยเนี่ย
ได้หนึ่งเสาแล้ว
ไม่ต้องปีนขึ้นไปนั่นใครอ่ะไม่ต้องปีนขึ้นไป
เฮ้ยอย่าเก็บน้ำไอ้เหี้ยกูจะตายไอ้สัส
สองเสา
เก็บน้ำเนี่ย
เฮ้ยใครก็ได้มาเอาขี้ฟันมังกรดิ
โอ้ย
ทำ safe zone ทำ safe zone safe zone
ทำ safe zone ทำ safe zone ทำ safe zone
อุ้ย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 แรงจังอ่ะ
พี่อยู่พวกกันพี่พวกมังกร
เก็บพวกมังกรหน่อยเก็บขี้ฟันมังกรหน่อย
ทำ safe zone ให้หน่อย
กูเตรียมของก่อนดิเหี้ย
นี่เอาแพลตฟอร์มนี้ไป
อุ้ยไอ้เหี้ยใครตีวะอุ้ย
น้ำ
เฮ้ยหน่วยวาง
ไอ้เหี้ย
ดิทำ
น้ำทำเป็นทางเข้าทางออกไปด้วยนะ
กูเกือบตาย
เฮ้ยใครกำลังปีนไปตรงนั้นอ่ะตีไปแล้วกันพี่
ฮะ โอ้พี่ตีแตกไปสองเสาแล้วลูกเอ้ย เฮ้ยใครมันล้าช็อตไว้เด็กเหี้ย
โอ้ยว้า
ไม่น่าไปแกล้งเขาเลยกรรมตามสนองไวเกิน
โน้ยเหี้ยตกอย่างที่สูงด้วยนะ
กูกำลังไล่เสาให้อยู่แป๊บนึง
หมดแล้วปะมันไม่ได้ฮิวเลือดหรอ
กูเคลียร์ไปสอง
เออไม่ได้หิวเลยนี่น่าจะหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ย Enderman
เฮ้ยมันตัวมันเรืองแสงของ Enderman เฮ้ยไม่ใช่ Enderman ไอ้
โอ้ยเหี้ยใครมันปาธนูมาโดนกูเนี่ยเหี้ย
ผิดอะไร
เนี่ย Enderman เขียน Enderman หน่อย
มาดูมีปัญหากูดีนะ Enderman เนี่ย
เนี่ยเมื่อกี้กูยังคาใจเลยใครมันยิงโดนย้อยโดน
ใครมันผลักธนูกูไอ้สัตว์ มันหายไอ้เหี้ยมันหาย
ไปดู
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็มารอเลย
เราลืมเอา piston มาเนี่ย เราลืมเอา piston มาเอาไข่อะ
อะไรพี่ผม
ไอ้ทอนก็มี
เอาท็อตเอาก็ได้
อ๋อ
นี่คือการสู้กับมังกรครั้งแรกของผมเลยนะครับ เพราะงั้นผมเลยไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับมังกรสักเท่าไหร่
ไปลงแล้วเอามัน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 
เอามันตี
พี่รู้สึกว่า Enderman ในนี้มันตีแรงมากเลย
Enderman มันโดนตีมันโดนไอ้นี่อะไรบอ
มาโดน buff อ่ะพี่ว่า
ไม่โดนไอ้โดนนี่หว่าโดน
เฮ้ยก็เราก็ยืนแม่งอยู่ตรงเนี้ย
น้ำ คือแชร์ชีวิต
พี่ค้างอ่ะ พี่ค้าง อุ้ยเกือบตายเลือดเหลือหนึ่ง
ใช่อยู่ๆเกมผมก็ค้างอ่ะดีนะที่ไม่ตายเลือดเหลือหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยเหลือสองเหลือสองเหลือสอง
และในที่สุดการฆ่ามังกรตัวแรกในชีวิตของผมก็สำเร็จ ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
หลังจากที่ดีใจกันได้ไม่นานก็เกิดเหตุการณ์คาร์บอม
วันนี้ ฆาตกรคือใคร
เอ้ยเดี๋ยวกดวางนะ แบบ you need a minute ได้ไหมได้ชีวิต
ก็ได้
หลังจากที่ฆ่ามังกรเสร็จแล้วก็ต้องไป End City ต่อใช่ไหมล่ะมันเป็นพิธี
หันไปไม่กี่อยู่ไม่ก็ตัวแตกกัน
เฮ้ยใครผลักกูเนี่ย
ยังไม่ทันได้เข้าประตูเลยจะตายอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยใครมันเบียดกูตกบันไดวะ เกือบตายเอาไข่มาหน่อยเอาไข่มาหน่อยนะ
ต่อให้ไม่ได้สู้กับมังกรโลก The End มันก็อันตรายอยู่ดีอะเนาะ
อยู่ในน้ำได้อยู่ในน้ำไว้
ยังไม่ได้ทันไปไหนก็จะตายกันอีกแล้ว
ปกป้องปกป้องปกป้อง ทุกคนอย่าโลกดีมองหน้ามันทำไมอะ
การจะไปแต่ละเกาะนี่โคตรจะหวาดเสียวเลย จะตกเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้อะ นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำก็ตกไปแล้วคนหนึ่ง โธ่ อันตรายเกิน ในที่สุดก็ถึงสถานที่ที่พวกเราตามหากันสักทีถึงแม้ผมจะไม่รู้จักชื่อมันก็เหอะ เริ่มจากการหา shulker box ก่อนเลย ส่วนกล่องที่อยู่ข้างบนก็โดน loot ไปหมดแล้วผมก็เลยหา shulker box เอาไว้ใช้งานดีกว่า แต่บอกตามตรงว่าพวกนี้ฆ่าโคตรยากเลย จะทำลอยไปถึงไหนวะเนี่ย
กูจะตายแล้ว เฮ้ยแต่เมื่อกี้กูเห็นหีบหอยสัง
โอ้ยังโดนกูอีกเนาะ มันอยู่ไหนเนี่ย
ข่วยเอ้ย
ช่างแม่งแมวแล้วเว้ยไอ้เหี้ยกูตาย2รอบแล้วนะคลิปเนี้ยแล้วก็ไม่ได้ตายจากอะไรด้วยตกจากที่สูงพอกันทีกลับบ้านไปสร้างบ้านต่อดีกว่าของที่ตกก็ให้คนอื่นจัดการเอาเองแล้วกันไม่ไหวแล้ว <coughs> ขอโทษทีครับหงุดหงิดไปหน่อย หลังจากที่กลับจาก The End ผมก็ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการสร้างเมืองผมต่อจนถึงวันที่60แล้วนะ และนี่คือของที่เหลือที่ได้จากศพผมจากการกลับมาจาก The End
เฮ้ยเหลือแต่ไข่ใบเดียว
อย่างน้อยมันก็เหลือไข่นะคุณ แล้วก็ได้ปีกกลับมาด้วยนะ
เอ้ยน่ารักตัวอะไรเนี่ย อันนี้เป้า จมูกมันขยับด้วยเฮ้ยมันซอยขามันซอยขา เหมือนหนอนนะ อยู่นี่นะ ตัวสองตัวอยู่นี่
และนั่นคือการเอาชีวิตรอด 60 วันที่ผ่านมาของพวกเรา ในคลิปนี้พวกเราได้ปราบ Ender Dragon ลง และได้ตามหาปีก Elytra ถึงแม้ผมจะไม่ใช่คนเอา ถึงแม้ผมจะไม่ใช่คนที่เอามันกลับมาก็เหอะ แต่ยังไงก็ตามในคลิปหน้าจะเกิดอะไรขึ้น รอติดตามชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ